สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ ขนมตดหมา
โตแน่ จะสามารถเกิดหมื่นหมื่น
ขนมตดหมานะคะเนี่ย นี่ก็สุกแล้ว นี่ปอกแล้วเป็นสภาพแบบนี้ อะไรเนี่ย ปลา เอ๊ะ อร่อยไหม ชิมหรือยัง
ชิมได้เลย
คนทำ
กีทากิน
โอ้ อร่อยมากเลยค่ะ อันนั้นผู้ช่วยตำอะไรคะ
อ้อเลยเนี่ย
โอ้
น้ำจิ้มแจ่วปลา
ช่วย วันของเขา วันของเขาต้องสวย
โอ้ มึงใหญ่ มึงสิบมือแล้วพริกนี่
เจ๊เฮ้ย วันคันกี กี่ออกคันกี คันกี
น้ำพริกแจ่ว
เจ๊ปลานี่ ปลาดูสิ นี่ปลา นี่ปลาเยอะแยะเลยนี่
โอ้ ปลาอันนี้อร่อย
ปลาย่าง
มากินค่ะ อันนี้ต้ม ฮะ
เมื่อถึงเวลาจะกินข้าวนะ ลาบนะ ก็เตรียมหั่นหัวหั่นอะไรเด้อ ลาบให้จุลจำไม่ได้ แต่มันลุกได้
อันนี้คือคำสั่งของท่านผู้ใหญ่ค่ะ
ครัวเลยนะ
โอ้ คุณน้ำยาขนมจีน ทางนู้นก็รองท้องก่อน แต่อันนี้คอนเทนต์คะแนนเซิน เส้นมันจูดแต่ได้ยัง นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต้มปลาข่อ เธอลวงน้ำปลาร้านะ สุกแล้ว เดี๋ยวมันจะเละเธอ ว้า แซ่บ แซ่บ
อันนี้เสร็จแล้วจ้า ยกมาจ้า
คนชิมการันตี
อร่อยมากเลย
อร่อยเหรอ
แล้ว
คน นู่นนู่นนู่น ตักแล้วนะคะเนี่ย
น้ำพริกผง ได้อยู่โมน้ำพริกผง
ต้มปลาค่อใหญ่ ปลาค่อนา ปลาค่อทุ่งนาเลย ปลาค่อแท้ๆ เนาะ
ปลาค่อนาค่ะ
ธรรมชาติปลาค่อนา
ปลาช่อนนา
เอ้ย ปลาช่อนนา ปลาค่อนา
ปลาช่อนนา
ปลาช่อนนา ปลาค่อนา
เนี่ยดูสิผักอะไรแบบ
รอมรถ
มีขายไหมเนี่ย
ใบไม้ค่ะใบไม้ค่ะใบไม้
ใบอันนู้นหน่อยสิ
ใบไม้ เอา
ขอผักชีค่ะ
ชิมก่อนไหมก่อนดะใบไม้
ใส่ไปเลย
มะนาวค่ะ
ใส่ไปเลย
ใส่ทุก
ใส่ไปเลยค่ะพอกันค่ะ
อีกครั้งหนึ่งค่ะ
มะนาวอย่าดับ
นี่ค่ะ เทมาเทมาเลยเทมาเลย
มะนาวจะชิมก่อน จู
แมว โอเค เยี่ยมมาก ต้องแซ่บ
อะไรอีก หมดแล้วเหรอ
ก่อนแล้ว
น้ำปลาใส่ยัง โอ้ ใส่เกลือแล้วเนาะ
พริกเหมือนน้อยไปปะ
เดี๋ยวก่อน เผื่อคนแก่กินไง
อ่ะ ชิม
ชิม ช้อนน้องหนู
อันนี้แหละ ซี่ต้องทัพพีนะ
ชิมเลย จูห้อยเลย จูเลย
เอาอันนั้นมา
ไม่ต้องกิน กินได้ก็กิน กินไม่ได้ไม่ต้องกิน
พอ กินได้ก็กิน แต่แกนะ
กินได้ก็กิน กินได้ก็กิน
โอ้
พอแล้วมั้ง
คนปรุงได้กะ
พอ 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 สั้นล่ะ
เสียดายสดช่วยอ่ะเนาะ
เผื่อเขามีอีก แม่นเขามีอีก
นี่ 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 นี่จ้ะ
อันนั้นเราให้ก้อยชาวกิน
ตัดสโป้ไอ้เนี่ย
ไปเจอโปะมา
เจิญแล้วจ้า เจิญแล้ว สุกแล้วจ้า มาเอาได้เลยจ้า อันนี้เจิญเฮ้ยเต้
มันสุกแล้วหนูเนี่ย
มาเอามา
เตอตัวก็ได้ ไตรเวียมันจอด
เออ
อีตะวันเซงเนาะ
ปลัดตัวเฮ้ย
ไม่ได้มาที่เดียวที่ไหน
กี่ มันนี่เต้
ฮาวุยอ่ะ อ้าว ผู้ช่วย เอาไปเสิร์ฟจ้า ทางนู้นจาน